สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดแชร์ใน TikTok นั่นเองนะคะ วิธีนี้ปลอดภัย 100% แน่นอนค่ะ ไม่ใช่รหัสผ่านนะ ใช้แค่ลิงก์นะคะ วิธีนี้ถูกต้องตามหลักของแพลตฟอร์มแน่นอนค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ ส่วนตัวก็ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะหมดห่วงเรื่องการถูกแบนแน่นอนนะคะ ก่อนจะมาทำกันนะคะ ก็อย่าลืมตั้ง account เป็นสาธารณะด้วยนะคะ ไม่งั้นยอดไม่ขึ้นนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้เรานั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบลงคลิปลงโพสต์นะคะ อยากเปิดการมองเห็นนะคะ อยากสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเรานั่นเองนะ ก็สามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะคะ เคล็ดลับของเราวันนี้ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า KM Social นั่นเองนะคะ เป็นผู้ให้บริการทางโซเชียลที่ดีที่สุดเลย แล้วก็ราคาถูกคุณภาพดี ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากมายเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วสามารถกดสมัครใช้งานที่แท็บสีเขียวได้เลยนะ นี่จะเป็นหน้าตาของการสมัครใช้งานนั่นเองนะคะ สามารถกรอกตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยค่ะ ใครที่มี Gmail แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะคะ เนื่องจากเราได้ทดลองใช้เว็บไซต์แล้วนะ เราจะเข้าสู่ระบบมาแนะนำเว็บไซต์กันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเว็บที่เรามาใช้วันนี้นะคะ ก็คือเว็บ KM Social นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ หรือจะสแกน QR Code ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เมนูแรกเลยนะคะ ที่จะแนะนำนะคะ ก็คือเมนูเติมเงินนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ลงทะเบียนมาใหม่นะคะ ก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีให้ 4 ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code True Money Wallet หรือว่าคริปโตนะคะ แล้วก็อั่งเปา Wallet นะคะ ทุกช่องทางจะมีคำแนะนำรายละเอียดอยู่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะ ส่วนใครนะคะที่สแกน QR Code 500 บาทขึ้นไป ก็จะได้โบนัสจากเว็บไซต์ 5% ด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ มีโบนัสให้เราด้วยนะ เมื่อเติมครบ 500 บาทนะคะ เราจะกลับมาในคำสั่งซื้อใหม่ของเรากันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดแชร์ใน TikTok นะคะ แล้วกดไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเมนูคำสั่งซื้อใหม่นั่นเองนะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะ วันนี้เราจะใช้ของ TikTok นะคะ หมวดหมู่นะคะ เราก็เลือกเพิ่มยอดแชร์ได้เลยค่ะ บริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะคะ มีเรทราคาแจ้งเราเลยนะคะ ว่าเราต้องการใช้บริการไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการบริการไหนนะ ราคาเท่าไหร่นะคะ วันนี้จะมาใช้อันแรกนะคะ ราคาที่ถูกที่สุดนะ ลิงก์เรากลับไปที่หน้า TikTok ของเรา แล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ของเรามาได้เลยค่ะ นำลิงก์มาวางนะคะ แล้วก็สามารถใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการยอดแชร์เท่าไหร่นะคะ เป็นการเปิดการมองเห็นนั่นเองนะ แล้วก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ประมาณ 2 บาทนะคะ ต่อ 200 แชร์ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถกดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ แท็บที่ 2 เลยนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของประวัติการสั่งซื้อนั่นเองนะคะ สามารถเอาเลขออเดอร์ใหม่ของเรานะคะ ไปแจ้งแอดมินได้นะคะ เวลาติดปัญหาอะไรนะ แล้วก็จะมีลิงก์โพสต์ของเรานะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าใช่โพสต์ของเราหรือเปล่านะ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็สถานะรอดำเนินการนั่นเองนะ ใครที่มีปัญหาอะไรนะคะ สามารถติดต่อแอดมินที่ช่องทางการติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ เมนูที่ 4 เลยค่ะ นี่จะเป็นหน้าตาของการติดต่อแอดมินนั่นเองนะคะ สามารถติดต่อได้2ช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะแอดไลน์มุมบนนี้กับมุมขวานี้นะคะ หรือว่าจะใส่เลขออเดอร์เมื่อกี้นะคะ แจ้งปัญหาแจ้งหมวดหมู่นะคะ ใส่ข้อความใส่รูปภาพก็แจ้งแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริการขอความช่วยเหลือนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ ใครนะคะเข้ามาแล้วนะคะกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ หรือว่าอยากศึกษาบริการในเว็บไซต์ก็ยังมีแถบเมนูบริการทั้งหมดมาให้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของเมนูบริการทั้งหมดนั่นเองนะคะ มีคำแนะนำมีคำอธิบายนะคะคำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ บริการไหนพิเศษรวดเร็วที่สุดในตอนนี้นะคะ แล้วก็ราคาบอกด้วยนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ เราสามารถตัดสินใจได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการใช้แพลตฟอร์มไหนนะ ใครนะคะที่เข้ามาใช้เว็บไซต์แล้วนะคะ ถูกใจกับบริการถูกใจกับราคานะคะ อยากแชร์ต่ออยากแบ่งปันนะคะ หรืออยากหารายได้นะคะ ในเว็บไซต์ก็ยังมีเมนูแนะนำเพื่อนมาให้ด้วยนะคะนี่จะเป็นหน้าตาของเมนูแนะนำเพื่อนนั่นเองนะคะ สามารถนำลิงก์นะคะ ไปแชร์ต่อนะคะ ถ้าเพื่อนเข้ามาใช้งานเข้ามาเติมเงินก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 5% จากเว็บไซต์ด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพียงแค่แชร์เว็บไซต์เคมโซเชียลนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของบริการนะคะ ที่เรามาเลือกใช้วันนี้นะคะ และก็แนะนำวันนี้นะคะ มียอดแถมแล้วก็มีโบนัสให้เราแถมใครที่เติมเงินครบ 500 บาทขึ้นไปนะคะ หรือว่าใช้งานบริการ 500 บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถมาดูเมนูแท็บซีรีส์จีนได้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูแท็บซีรีส์จีนนั่นเองนะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กับเงินที่เราเสียไปนะ เราจะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราอยู่ที่ 27 แชร์นะคะ เราก็จะมารี1ทีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จาก 27 แชร์นะคะ ตอนนี้ก็เป็น 314 แชร์ ก็บอกแล้วนะคะ ว่าเว็บไซต์มียอดแถมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาดูซีรีส์ได้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นลูกค้าเก่านะคะ เติมเงิน 500 บาทขึ้นไปนะคะ หรือว่าใช้บริการ 500 บาทขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ ที่มาแนะนำวันนี้เลยนะคะ สามารถเข้ามาดูซีรีส์ได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กับเงินที่จ่ายนะคะ รับรองว่าบริการสะดวกรวดเร็วทันใจใช้ได้แบบไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะ เข้ามาศึกษาบริการเข้ามาลงทะเบียนกันก่อนได้นะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ